หนึ่งปีมีสิบสองเดือน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของวันทั้งเจ็ดกันไปนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ก่อนจะพบกับเรื่องต่อไป เรามาทบทวนสิ่งที่ได้เรียนกันไปแล้วก่อนสักครู่นะคะ ให้น้องๆจับคู่วันกับเลขลำดับวันให้ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ เอาละค่ะน้องๆ จากที่ได้ทบทวนไปแล้ว วันนี้เราจะมารู้จักกับเดือนบ้างนะคะ การนับเดือนแบบสุริยคติ หรือแบบสากลนั้น สามารถนับได้ทั้ง สิบสอง เดือน น้องๆรู้หรือเปล่าว่ามีเดือนอะไรบ้าง พี่มีเพลงมาฝากน้องๆ เรามาร้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
หนึ่งปีมีสิบสองเดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม จะมีสามสิบเอ็ดวัน เช่นมกราคม เช่นมีนาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์จะมีเพียงสามสิบวัน เช่นเมษายน เช่นมิถุนายน มีอีกหนึ่งเดือนพิเศษ ชื่อเดือนกุมภาพันธ์ มียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวัน หนึ่งปีมีสิบสองเดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม จะมีสามสิบเอ็ดวัน เช่นมกราคม เช่นมีนาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยยน จะมีเพียงสามสิบวันเช่นเมษายนเช่นมิถุนายนมีอีกหนึ่งเดือนพิเศษชื่อเดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวัน หนึ่งปีมีสิบสองเดือน ท่องจำให้มันขึ้นใจ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ฟังเพลงแล้วร้องตามกันได้หรือเปล่าคะ ในเพลงน้องๆสงสัยไหมคะ ว่าทำไมนะเดือนกุมภาพันธ์ถึงมี ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า วัน และเดือนไหนบ้างที่ลงท้ายด้วยยนต์ และลงท้ายด้วยคม วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ในหนึ่งปีมีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ การนับเดือนก็คล้ายกับการนับวันเลยล่ะค่ะ การนับเดือนจะมีการเรียงลำดับตัวเลขตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสอง เดือน การนับเดือนจะมีการเรียงลำดับตัวเลขตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบสอง เดือน ซึ่งเดือนหนึ่งก็คือ เดือนมกราคม เดือนที่สองคือ เดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่สามคือ เดือนมีนาคม เดือนที่สี่คือ เดือนเมษายน เดือนที่ห้าคือ เดือนพฤษภาคม เดือนที่หกคือ เดือนมิถุนายน เดือนที่เจ็ดคือ เดือนกรกฎาคม เดือนที่แปดคือ เดือนสิงหาคม เดือนที่เก้าคือ เดือนกันยายน เดือนที่สิบคือ เดือนตุลาคม เดือนที่สิบเอ็ดคือ เดือนพฤศจิกายน และเดือนสุดท้าย เดือนที่สิบสอง คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
เอาละค่ะน้องๆ ได้เวลาทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ อยากทราบจังเลยค่ะ ว่าน้องๆเกิดในเดือนอะไรกันบ้าง เล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะ เอ น้องๆ คะ ตอนนี้ที่ห้องเรียนของครูการดา ก็กำลังเรียนเรื่องเดียวกันกับเราเลยล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปแอบดูกันดีกว่านะคะน้องๆ ว่าจะมีใครเกิดเดือนอะไรกันบ้าง
เอาละค่ะนักเรียนคะ ไหนเรามาช่วยกันบอกสิคะ ว่ามีใครเกิดเดือนอะไรกันบ้าง เริ่มจากเดือนแรกของปี เดือนมกราคมนะคะ มีใครเกิดเดือนนี้กันบ้างเอ่ย ถ้าไม่มี ต่อละค่ะ เดือนที่สองของปี เดือนกุมภาพันธ์ มีใครเกิดเดือนนี้บ้างคะ
ผมเกิดวันที่ยี่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์ครับคุณครู
แล้วเดือนต่อไปล่ะคะ เดือนที่สามของปี มีใครเกิดเดือนนี้บ้างคะ
หนูค่ะ หนูเกิดวันที่ สิบเก้า มีนาคมค่ะคุณครู คุณแม่เคยบอกหนู หนูจำได้
เก่งมากค่ะจินดา แล้วมีใครเกิดเดือนนี้อีกไหมคะ
หนูก็เกิดเดือนเดียวกับจินดาเลยค่ะคุณครู หนูเกิดวันที่สามสิบมีนาคมค่ะ
ต่อไปเดือนอะไรคะเด็กๆ จำกันได้ไหมคะ
จำได้ครับคุณครู เดือนที่สี่ เดือนเมษายน ผมเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนนี้ครับ
เก่งมากค่ะพาร์ท แล้วเดือนต่อไปล่ะคะ มีใครจำได้หรือเปล่า ว่าเดือนที่ห้าของปีนั้นเป็นเดือนอะไร
เดือนที่ห้าเป็นเดือนพฤษภาคมครับ
ดีมากค่ะพาร์ท แล้วมีใครเกิดเดือนนี้กันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าไม่มี และเดือนต่อไปล่ะคะ เดือนที่หก มิถุนายน มีใครเกิดเดือนนี้กันบ้างหรือเปล่าคะ เดือนที่เจ็ดล่ะคะ เดือนกรกฎาคม มีใครเกิดเดือนนี้บ้างคะ
หนูเกิดวันที่ยี่สิบแปดเดือนกรกฎาคมค่ะคุณครู
แล้วเดือนต่อไปล่ะคะ เดือนอะไรมีใครตอบได้บ้าง
เดือนที่แปดเดือนสิงหาคมค่ะคุณครู
เก่งมากค่ะพลอย เดือนต่อไปล่ะคะ
เดือนต่อไปเดือนที่เก้า เดือนกันยายนครับคุณครู
ดีมากค่ะเต้ย และมีใครเกิดเดือนที่แปด และเดือนที่เก้าบ้างไหมคะ ถ้าไม่มี เดือนที่สิบละค่ะ เดือนตุลาคม มีใครเกิดบ้างหรือเปล่าคะ แล้วเดือนที่สิบเอ็ดล่ะคะ เดือนอะไร ใครรู้บ้างคะ
เดือนที่สิบเอ็ดเป็นเดือนพฤศจิกายนครับคุณครู และเดือนที่สิบสองก็เป็นเดือนธันวาคม เดือนเกิดผมเองครับ
ดีมากเลยค่ะเบิ้ม
ในห้องของน้องๆ มีเพื่อนๆเกิดกันครบทุกเดือนเลยหรือเปล่าคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ว่าเดือนทั้งสิบสองมีเดือนอะไรกันบ้าง เริ่มด้วยเดือนแรกของปี ก็คือเดือนมกราคมค่ะ ต่อด้วยเดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคม เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม เดือนมิถุนายน เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เดือนกันยายน เดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคมค่ะ น้องๆต้องจดจำให้ได้นะคะ น้องๆรู้จักเดือนทั้งสิบสองกันแล้วนะคะ ว่าแต่น้องๆสังเกตกันบ้างหรือเปล่าคะ ว่าเดือนบางเดือนก็ลงท้ายด้วยคม บางเดือนก็ลงท้ายด้วยยนต์ค่ะ นั่นก็เพราะว่าในแต่ละเดือนนั้นมีจำนวนวันไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ โดยเดือนที่ลงท้ายด้วยคม คือเดือนที่มีสามสิบเอ็ดวัน ส่วนเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ คือเดือนที่มีสามสิบวันค่ะ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์จะไม่เหมือนเดือนอื่นๆ ตรงที่เดือนนี้จะมียี่สิบแปดวัน หรือยี่สิบเก้าวันนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะน้องๆ ว่ามีเดือนใดบ้างที่มีสามสิบเอ็ดวันกันค่ะ เริ่มกันที่เดือนมกราคม มีนาคม พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม ตุลาคม ธันวาคม เห็นไหมคะน้องๆ ว่าเดือนเหล่านี้ลงท้ายด้วยคมกันทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนเดือนที่มีสามสิบวันก็ได้แก่ เดือนเมษายน มิถุนายน กันยายน พฤศจิกายนค่ะ เดือนเหล่านี้ ก็ลงท้ายด้วยยนต์ทั้งนั้นเลยค่ะ เดือนที่มีจำนวนวัน ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วัน ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ น้องๆสงสัยว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ มันตรงกับปีไหนนะ จากภาพ ปีหน้า ส พันห้าร้อยห้าสิบห้า จะมีวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ ในทุกๆ สี่ ปี เดือนกุมภาพันธ์จะมี ยี่สิบเก้า วันค่ะ เดือนทั้ง สิบสอง เดือนนั้น นับว่ามีความสำคัญทั้งนั้นนะคะน้องๆ เราต้องรู้จักจดจำเดือนทั้ง สิบสอง เดือนให้ได้นะคะ เพราะช่วงเวลาต่างๆ ทั้งเวลา วัน เดือน ปี จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราเสมอเลยนะคะ ในครั้งหน้า จะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้น น้องๆต้องติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ